สวัสดีค่ะอาจารย์จงเฮงค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้จ่าปอกามาติดตามแนวทางความฝันกับอาจารย์จงเฮงเนาะท่านผู้ชมเนาะงวดนี้จ่าป้อได้ยินว่าอาจารย์จงเฮงฝันดีค่ะท่านผู้ชม อาจารย์นี่เพิ่นสิได้ตัวเลขตัวใดมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้าน เพิ่นสิมีความฝันแนวใดมาเว้าให้ท่านผู้ชมทางบ้านฟังกะมาฟังนำอาจารย์จงเฮงนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นจังไดอาจารย์งวดนี้ฝันว่าจังไดเนาะค่ะ
โอ้ยฝันเห็นอันผู้เฒ่าเพิ่นนั่งคุยกันอยู่เนาะฝันเห็นเพิ่นนั่งคุยกันเพิ่นว่ามานี่มานี่เพิ่นว่าอิหยังน้อวะก็เลยไปหาเพิ่นเบิ่งเบิ่งสิอันเว้าอันนี้ให้ฟังแล้วว่าไล่อันนี้มานี้แล้วว่าไล่อีหยังเด้อยายว่าอันซื้อเบิ่งนี้เด้อเลขวิกนี่แล้วว่าตัวใดเด้อยายว่าอันสี่ห้าหกแล้วว่า
อืมค่ะ
สี่ห้าหกแล้วว่าบัดนี้นี่มีอีกผู้หนึงเพิ่นสอดมาเพิ่นว่าโอ้อันเพิ่นว่าผู้หนึงเพิ่นได้สอดมาอีกเนาะผู้นั้นเพิ่นเว้าก่อนบัดนี้ผู้นั้นเพิ่นก็เลยว่าสามหนึ่งหกนำแน่แล้วว่า
โอ้สามหนึ่งหก
แม่น
โตโตแรกนี่ตัวใดก่ออาจารย์
สี่ห้าหก
สี่ห้าหกสามหนึ่งหกโอ้
แม่น
ค่ะเป็นผู้เฒ่าทั้งสองคน
แม่นแม่นเพิ่นนั่ง
ผู้หญิงทั้งสอง
แม่นเพิ่นนั่งคุยกันอยู่
อืมค่ะ
แต่ว่าเพิ่นนั่งเฮียงกันมีแต่ผู้เฒ่าจังว่าสิมีเก่าอยู่บ่จังว่าคือเห็นแต่ฝันเห็นแต่ผู้เฒ่าแท้ว่า
โอ้มีผู้เฒ่านี่ก็น่าจะติดเก่ามาอีกว่าซั่นซะเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น แม่นอยู่
โอ้อาจารย์ฝันฝันมื้อใดอาจารย์
แต่ตอนนี้ ห่วยฝันเมื่อคืนนี้ได้
โอ้เมื่อคืนเนาะท่านผู้ชมเนาะ
แม่นตัวนี้ฝันใหม่อยู่
ค่ะโอ
ตัวนี้ฝันใหม่อยู่ตัวฝันเก่าแต่คลิปก่อนนั่นแต่ว่าก็เป็นสามสามหนึ่งเก้านี่ล่ะ
้ค่ะค่ะ โอ้คลิป
แต่ว่าตัวเก่านั่น
คลิปคลิปช่วงต่อวีคแม่นบ่อาจารย์สามหนึ่งเก้า
แม่น แม่นสามหนึ่งเก้าสี่หนึ่งเก้านี่ล่ะ
จ่าป้อก็บ่ได้มาติดตามเนาะอาจารย์เนาะสามหนึ่งเก้าสี่หนึ่งเก้า
แม่น
ฝันว่าจั่งใดอาจารย์ช่วงคลิปก่อนน่ะ
ฝันว่าเห็นกบนี่ล่ะ
โอ้เห็นกบ
แม่น
ก็เลยตีเป็นตัวเลขบ่อาจารย์
แม่นจับเอาจับเอานะกบน่ะ
อื มก็เลยตีเป็นสามหนึ่งเก้าสี่หนึ่งเก้าอืม
แม่น มันกบตัวหนึ่งมันตัวใหญ่แห้งตัวคลิปก่อนนี้ตัวนี้ฝันเมื่อคืนนี้เว้าให้ฟัง้
ค่ะ ค่ะ โอ แต่ว่าตัวนี้นี่ฝันเห็นผู้เฒ่า
ตัวนี้ฝันเห็นผู้เฒ่าเมื่อคืนนี้เพิ่นว่า
ค่ะ
อันสี่ห้าหกเพิ่นว่า
กับสามหนึ่งหก
สามหนึ่งหกเมื่อคืน
เพิ่นเพิ่นคุยกันนี่ปรากฏว่าเพิ่นคุยอยู่ไสอาจารย์
ห่วยเพิ่นคุยอยู่อัน มีต้นไม้ใหญ่ๆเพิ่นนั่งคุยกันอยู่เพิ่นก็มีเถียงน้อยเถียงน้อยอยู่อันโฮมไม้เพิ่นก็คุยกันอยู่หมู่พวกเพิ่นมานั่งคุยกันเพิ่นก็จักผ่านไปอีหยังนี่ล่ะเพิ่นก็เลยเอิ้นไป
โอ
ก็เลยแวะไปหาเพิ่นเพิ่นก็เลยเว้าให้ฟังเพิ่นว่าลองมือในเด้อเลขตัวนี้เราว่าจังซั่น
้ ค่ะ แต่ว่าผู้เฒ่าที่นั่งอยู่เถียงน้อยนำกันนั่นมีหลายกว่าสองคนแม่นบ่อาจารย์
ก็มีอยู่แต่ว่าสองคนนี่เพิ่นนั่งเฮียงกัน
โอ้นั่งเรียงกันลองซองเลยแต่ว่านอกนั้นบ่ได้เรียงกัน
แม่นนั่งเฮียงกัน บ่เพิ่นก็อยู่
มุมไผมุมมัน
แม่นเพิ่นก็อยู่ตามหมู่เพิ่นนั่นล่ะจักแม่นเขาเจ้าเฮ็ดอิหยังมี
อืม ค่ะ ก็บ่ได้สังเกตบ่อาจารย์เนาะ
ก็บ่ได้สังเกตเพิ่นเอิ้นแว่เข้าไปหาก็เลยเข้าไปเพิ่นก็เว้าให้ฟัง
แต่ว่าผู้เฒ่านี่คล้ายๆว่าผู้เฒ่านำบ้านเราหรือบ่เคยเห็นจักเทื่อบ่อาจารย์
บ่บ่บ่เคยเห็นผู้เฒ่าม่วนนี่
โอ้ ผู้เฒ่าพวกที่ฝันเห็นนี่บ่เคยเห็นเลย
บ่บ่บ่เคยเห็นเพิ่นดอก
โอ้ ก็บ่แน่อาจจะเป็น
แต่ว่าบ่คุ้นหน้าคุ้นตาแต่ว่าเพิ่นเอิ้นแว่เข้าไปหาจั่งซี้นะ
ค่ะ อาจจะเป็นเพิ่นอยากมาบอกโชคอาจารย์ก็เป็นไปได้เนาะอาจารย์เนาะ
ก็บ่แน่หาเพิ่นหาเพิ่นอยากให้โชคให้ลาภหา เอฟ ซี เพิ่นฟังหาเพิ่นสนใจเนาะ
ค่ะ ค่ะเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะอาจารย์เนาะ
เพิ่นสน แม่นหาเพิ่นสน
เป็นจั่งใดอาจารย์งวดนี้ผีเอื้อยมาบ่
ฮ้วยวิกนี่ก็เพิ่นนั่นล่ะ อั่นก็มาเว้าทำนองคล้ายๆว่าสิมีเก้าอยู่เดะเพิ่นมาหาน่ะ
อ๋อ ผีเอื้อยนี่คล้ายๆว่าสิสิมาเว้าว่าจั่งใดจั่งว่าสิมีเก้าอาจารย์
ผู้เฒ่าเนาะ เพิ่นมาเพิ่นว่าเพิ่นได้กินได้อยากนี่ล่ะ
ฝันเห็นเพิ่นบ่ โอ
เพิ่น้นั่งอยู่เพิ่นว่าเพิ่นกินอิหยังน่ะเพิ่นว่าคือเอามาให้เอื้อยน้อยแหน่แท้เพิ่นว่าเพิ่นบีแบ่งหมู่นั่น้น่ะ
โอ ค่ะ
เพิ่นได้กินแต่ว่าฝันอยู่ผัดบ่ได้ถามเลขเลานะ
ค่ะ
แต่ว่าเลาว่าคือเอามาให้เอื้อยกินน้อยแท้เลาว่าจั่งซี้แต่ว่าสิมีเก้าอยู่แต่ว่าฝันเห็นเห็นเลานี่กับฝันเห็นกบนี่ส่วนมากสิมีเก้า
อื ม อื ม สิมีเก้า
แม่น
ค่ะเพิ่นเพิ่นอายุเท่าใด
แม่ยายนี่บ่
ค่ะ
เลาได้หกสิบเจ็ดปี
หกสิบเจ็ดปีเนาะโอ้
แม่น
ค่ะฝันเห็นผีเอื้อยอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม
เพิ่นได้หกสิบเจ็ดปีแต่ว่าเพิ่นบ่บอกเลขดอกฝันเพิ่น
ค่ะ เพิ่นบ่ได้บอกเนาะ
ฝันแต่ว่าเพิ่นได้กินได้อยากเพิ่นเว้าให้ฟังเพิ่นว่าเอามาให้เอื้อยน้อยแท้
ค่ะ อืมค่ะ
เพิ่นก็แบ่งหมู่เนาะเพิ่นก็สิบ่อิ่มเพิ่นนั่นล่ะว่าเอาไปให้น้อยก็คล้ายว่า
ค่ะ อื ม
ขนมปังพวกอิหยังเอาไปใส่บาตรจั่งซี้นะเพิ่นสิได้กิน
ค่ะ ก็สิว่าคือใส่น้อยแท้ประมาณนี้บ่เนาะอาจารย์เนาะ
จั่ง ก็สิแม่น
ค่ะ
เพิ่นก็แบ่งหมู่ก็อย่าแบ่งหมู่หลายเดะติมันบ่อิ่มก็เลยว่าจั่งซี้
อา อืมค่ะ
แต่ว่าฝันเห็นเพิ่นอยู่แต่ว่าผัดบ่ได้ถามเลขเพิ่น
อืมค่ะค่ะ
นี่เป็นอยู่งานวัดหรอกไปพ้อเลาน่ะ
อืมไปพ้ออยู่งานวัดเลยในวัด
แม่นจักแม่นเฮ็ดอิหยังงานอยู่ในวัดคล้ายคล้าย
ค่ะ เพิ่นก็ใส่เสื้อผ้าปกติบ่อาจารย์
แม่นใส่คือเพิ่นนุ่งเสื้อกระแด่งอิหยังเพิ่น้นี่ล่ะ
โอ เสื้อกะแลงน้อยเพิ่นนั่นล่ะ
แม่นเพิ่นนุ่งแต่จั่งซั้น
อื มค่ะค่ะเพราะว่าเอื้อยอาจารย์จงเฮงนี่เคยมาให้โชคแล้วเนาะอาจารย์เนาะเพราะว่าอาจารย์ฝันเกี่ยวแก่กับเอื้อยค่ะเพราะว่าเพิ่นก็เสียชีวิตยังบ่ทันโดนเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น บ
ก็สิประมาณเดือนบ่อาจารย์
่ วันที่สองวันที่สองพฤษภานี่ล่ะเพิ่นเสียชีวิต
สองพฤษภาเนาะค่ะ
แม่น
อืมค่ะก็ประมาณเดือนเนาะอาจารย์เนาะ
แม่น
ค่ะจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะสำหรับตัวเลขแนวทางความฝันของอาจารย์จงเฮงเนาะมักตัวใดก็จัดตัวนั้นเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นแม่น
ค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าป้อก็ขอขอบคุณอาจารย์จงเฮงค่ะที่แบ่งปันแนวทางความฝันให้ เอฟ ซี ทางช่องของเฮาเนาะอาจารย์เนาะขอบคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของอาจารย์จงเฮงเนาะค่ะเนาะสี่ห้าหกสามหนึ่งหกค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นผู้เฒ่าผู้หญิงค่ะท่านผู้ชม บอกเลขสี่ห้าหกสามหนึ่งหกเนาะค่ะเนาะนั่งคุยกันอยู่เถียงน้อยค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ในความฝันต้นวิกเนาะค่ะเนาะที่จ่าปอบ่ได้มาติดตาม อาจารย์จงเฮงเพิ่นว่าเพิ่นฝันว่าได้จับกบค่ะเลยตีตัวเลขเป็นสามหนึ่งเก้าแล้วก็สี่หนึ่งเก้าเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มาฝันเห็นเอื้อยค่ะที่เสียชีวิตไปได้ประมาณเดือนกว่าๆเนาะท่านผู้ชมเนาะเห็นอยู่วัดว่าซั่น เห็นอยู่วัดก็เลยเอาอายุเอื้อยเพิ่นค่ะท่านผู้ชมหกสิบเจ็ดปีเนาะค่ะเนาะจั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านพิจารณาเอาค่ะสำหรับ ตัวเลขแนวทางความฝันของอาจารย์จงเฮงที่นำมาแบ่งปันท่านผู้ชมทางบ้านในงวดนี้เนาะค่ะเนาะจั่งใดก็ให้โชคให้หมานนำกันค่ะสำหรับคลิปนี้จ่าปอกะขอขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟังเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามจ่าปอกะขอฝากช่องเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะอย่าลืมกดติดตามค่ะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแนวทางความฝันดีๆค่ะถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าปอกะสิไปติดตามมาฝาก เอฟ ซี ทางบ้านคือเก่าค่ะ สุดท้ายนี้ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านมีแต่ความสุขความเจริญค่ะคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนาทุกอย่างค่ะท่านผู้ชมถือเลขรวยๆกันทุกคนเนาะค่ะเนาะโชคดีกับตัวเลขของอาจารย์จงเฮงเนาะค่ะเนาะสี่ห้าหกสามหนึ่งหกค่ะแล้วก็สามหนึ่งเก้าสี่หนึ่งเก้าเนาะค่ะเนาะเลขอายุเอื้อยเพิ่นก็หกสิบเจ็ดปีค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้กาลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ